สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาชมวิวทะเลสวยๆอีกแล้วค่ะ ตอนนี้นิชาอยู่แถวๆมารีนรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทจะอยู่ด้านบนนี้นะคะ สามารถจองห้องพักผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะคะ สวยงามมากๆค่ะ มีอยู่ไม่กี่หลังนะคะ ตอนนี้จอดรถไว้ แล้วก็มาเดินเล่นแถวๆนี้นะคะ บรรยากาศช่วง 5 โมงเย็น ทะเลสวยมากๆ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศทะเลกันสักนิดนึงนะคะ ตรงทางนี้เราสามารถขับรถไปได้อีกนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูบรรยากาศด้านใน แต่วันนี้ให้ดูบรรยากาศทะเลหาดเตยงามเพื่อนๆ วันนี้น้ำลงค่ะเพื่อนๆ น้ำลง เห็นไหมคะ ชายหาด เห็นแนวน้ำเดิมที่ขึ้นไปนะคะ นู่นค่ะ ต้นสนยาวตลอดแนวไปตรงนู้นนะคะ สลับกับต้นเตยซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของหาดเตยงามนะคะ นู่นค่ะ เพื่อนๆเห็นอาคารสีขาวๆไกลๆตรงนู้นไหมคะ นิชาเคยไปถ่ายวิวฝั่งนู้นให้เพื่อนๆได้ชมกันไปแล้วนะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากดูต้องไปย้อนดูคลิปเก่าๆที่เคยลงไปแล้วนะคะ แต่วันนี้พามาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ สวยงามอีกแบบหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เราเดินเล่นไปด้วยกันนะคะ บรรยากาศทะเลกับภูเขานะคะ นู่นค่ะ ท้องฟ้าวันนี้ก็เมฆเยอะสวย สีขาวของท้องฟ้ากับสีของน้ำทะเล ช่างเข้ากันเข้ากันนะคะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆไปเดินเล่นนะคะ อันนี้บรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ นู่นค่ะ ให้ดูบรรยากาศ เขาก็จะปลูกต้นลีลาวดีไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มีต้นดอกสีเหลืองๆสลับกันไปนะคะ นู่นค่ะ จอดรถไว้ตรงนู้นเลยนะคะ พามาชมบรรยากาศทะเลยามเย็น สวยอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ สวยอีกแล้ว นำความสวยของทะเลมาฝากเพื่อนๆนะคะ ชมความสวยผ่านคลิปวิดีโอนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นไงคะ สวยถูกใจไหมคะ เดินไปอีกสักนิดนึงนะคะ จะได้เห็นแสงของพระอาทิตย์ยามเย็นนะคะ ถ้าเรามาดูวิวพระอาทิตย์ตกเราต้องไปอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งนี้ ตรงนี้จะบังนะคะ เขาลูกนี้จะบังนะคะ นู่นค่ะ พระอาทิตย์จะอยู่ฝั่งนู้นไกลๆ เห็นแสงที่โผล่ออกมาไหมคะเพื่อนๆ นู่นค่ะ แสงจะอยู่ฝั่งนั้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยถูกตาถูกใจกันอีกแล้วใช่ไหมคะ บรรยากาศทะเลยามเย็น เดี๋ยวนิชาสตอรี่จะขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ